بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا بالتأويل أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ วันนี้รายการฟะซักกิรนะครับก็ได้กลับมา พบเจอกันในบรรยากาศที่อัลฮัมดุลิลลาห์ เป็นช่วง ต้นๆของการเปิดเทอมนะครับในภาคเรียนที่สองของลูกหลานของเรา เชื่อว่าพี่น้องทุกท่านที่มีบุตรหลานนะครับ ก็อยากจะได้เน้นย้ำพวกเราทุกคนว่า คนที่มีลูกคนที่มีหลานอยู่ภายใต้การปกครองเนี่ยนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้เน้นย้ำกับพวกเราซึ่งมีคำสั่งอยู่ในซูเราะห์อัตตะฮรีมนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูอันฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอ ซึ่งความหมายโดยสรุปของอายะนี้นะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้เรียกร้องบรรดาผู้ที่ศรัทธาว่าโอ้บรรดาผู้ที่มีอีหม่านแล้วทั้งหลาย จงปกป้องตัวของเจ้านะครับและครอบครัวของเจ้าทั้งหลายนั้นให้พ้นจากไฟนรก เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับหน้าที่ของเรา เราต้องยอมรับว่าเราเกิดมาเรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นให้เรา ตระหนักในชีวิตของเราเสมอว่าเรานั้นเป็นคนสองโลกนะครับนั่นหมายถึงเป็นคนโลกดุนยา อยู่ในการศึกษาเรียนรู้นะครับปฏิบัติอามันอิบาดะห์ ในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงสั่งใช้ เพื่อเตรียมไปใช้ชีวิตอีกโลกใหม่ นะครับโลกสุดท้ายคือโลกอาคิเราะห์ ซึ่งเป็นโลกแห่งการตอบแทนเป็นโลกแห่งการสอบสวน เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าดุนยาเป็นโลกแห่งการปฏิบัติส่วนอาคิเราะห์นั้นเป็นโลกแห่งการตอบแทน วันนี้อยากจะฝากกับพี่น้องว่า สี่ประการในวันนี้อินชาอัลลอฮ์ครับอยากจะได้เน้นย้ำนะครับพวกเราทุกคนว่า เราจะต้องพยายามให้ตัวของเรานะครับครอบครัวของเราลูกหลานของเรานะครับสร้างสี่ประการนี้ให้ได้นะครับซึ่งอาศัยจากหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีคำสั่งว่ามุรู เอาลาดะกุมบิศศอลาห์วะฮุมอับนาอุซะบอิซินีน วะดริบูฮุมนะครับอะลัยฮาวะฮุมอับนาอุอัชริ วะฟัรริกูบัยนะฮุมฟิลมะฎาญิอี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งได้สั่งกับพวกเราว่า มุรูจงสั่งใช้ นะครับเอาลาดะกุมลูกหลานของพวกท่านบิสศอลาห์ให้ทำการละหมาดนะครับวะฮุมอับนา ซะบิซินีนในขณะที่พวกเขานั้นมีชีวิตหรือมีอายุได้เจ็ดปีหรือเจ็ดขวบเริ่มบอกเริ่มสั่งเริ่มสอนให้เขารู้จักการละหมาดเวลาท่าทาง บทดุอาต่างๆ แล้วก็พยายามกำชับเขาไปเรื่อยๆเจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบจนกระทั่งถึงสิบขวบ ถ้าสิบขวบแล้วเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ผมเชื่อว่าถ้าลูกหลานของเราฝึกตั้งแต่เจ็ด แปดเนี่ยนะครับ บางทียังไม่ถึงเก้าบางคนติดละหมาดแล้ว บางคนไม่ถึงสิบเนี่ยนะครับละหมาดได้ครบแล้ว แต่ถ้าหากว่าลูกหลานของเราบางคนก็อาจจะมีบ้างดื้อบ้างไม่ปฏิบัติตามบ้างอาจจะยังละหมาดไม่ครบ เมื่อสิบขวบแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สั่งว่าให้ลงโทษพวกเขา เมื่อพวกเขามีอายุสิบขวบแล้ว แล้วก็ให้แยกที่นอนระหว่างพวกเขาระหว่างชายกับหญิงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงอยากจะเน้น ตัว ผู้พูดเองแล้วก็พี่น้องผู้ศรัทธาแล้วก็ให้บอกกับบรรดาลูกๆของเราว่าเราจะต้องพยายามทำสี่ประการนี้ให้ได้นะครับประการที่หนึ่งอัลอิลมู ก็คือต้องศึกษาเรียนรู้ หน้าที่ของเราจะต้องศึกษา ภาคฟัรดูอีนนั่นก็คือศึกษาเรื่องของการศรัทธาให้ถูกต้องเตาฮีดนะครับศึกษาอะกีดะห์นะครับให้ถูกต้องชัดเจนเพื่อเราจะได้หลุดพ้นจากการทำชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องศึกษาเรื่องราวของชะรีอะห์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอัรกาอิสลามเมื่อชะฮาดะห์แล้วต้องละหมาดให้ถูกต้องจ่ายซะกาตต้องถือศีลอดต้อง ไปประกอบพิธีฮัจญ์อันนี้เป็นภารกิจหลักที่เราทุกคนจะต้องพยายามศึกษาเรียนรู้แล้วก็ต้องศึกษาเรียนรู้นะครับไม่พอครับอัลฟะฮมุต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้มีบางคนศึกษาไปศึกษามากลายเป็นคนที่สร้างในสิ่งที่ออกนอกแนวทางของกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ก็มีให้เห็นเยอะมากมายเพราะฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ว่า ไอ้บอกกับเราอย่างครับ ไมยูดิดิลลาฮุบิฮิค็อยรอนยุฟักิฮุฟิดดีน ผู้ใดที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ให้เขาได้รับความดีงามอัลลอฮฺจะให้เขาได้เข้าใจศาสนา เพราะฉะนั้นการศึกษาอย่างเดียวไม่พอต้องศึกษาให้เข้าใจ นะครับให้ถ่องแท้ให้ถูกต้องให้สมบูรณ์ เมื่อมีความรู้มีความเข้าใจประการต่อมาอัลอามาลูปฏิบัติ นะครับปฏิบัตินะครับว่าในศาสนาสั่งใช้อะไรบ้างก็ปฏิบัติศาสนาห้ามอะไรเราก็หลีกห่างและประการสุดท้ายอิตติบะอัสซุนนะห์ เราจะต้องปฏิบัติยังไงปฏิบัติให้ตรงตามแบบอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยกตัวอย่างง่ายๆท่านนบีก็สั่งเป็นภาพรวมๆว่าอะไรครับศอลลูกะมารออยตุมูนีอุศอลลีเอากะมากอนท่านทั้งหลายจงละหมาดเสมือนว่าเห็นฉันละหมาด ก็แสดงว่าอิบาดะห์เนี่ยเราก็ต้องพยายามศึกษาเรียนรู้ว่านบีละหมาดอย่างไร นบีถือศีลอดอย่างไรนบีประกอบพิธีฮัจญ์อย่างไรนะครับคุซูอันนีมานาซิกะกุมจงเอาแบบอย่างการทำฮัจญ์จากฉัน เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับวันนี้ก็อยากจะเน้นย้ำว่าเปิดเรียนภาคเรียนที่สองของภาคศาสนาและก็สามัญนะครับศาสนาก็เป็นสิ่งที่ถือว่ามีความสำคัญมากที่สุดที่เราจะต้องพยายามเน้นย้ำบุตรหลานของเราว่าหนึ่งให้พวกเขามีความรู้ สองให้มีความรู้ที่ถูกต้องด้วย ไม่ใช่ศึกษาเรียนรู้ไปแล้วกลายเป็นกลุ่มเรียกว่าดอลาละหลงทางกลายเป็นกลุ่มที่ทำบิดอะห์นะครับอุตริกรรมทางศาสนาหรือบางคนก็ออกไปทำเป็นกลุ่มพวกทำชีริกต่างๆอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามระมัดระวังแล้วก็ต้องศึกษาให้ถูกต้อง เมื่อได้ศึกษาที่ดีแล้วถูกต้องแล้วก็ต้องปฏิบัติด้วยไม่ใช่บางคนรู้กิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์อย่างดีเลยแต่สุดท้ายเป็นยังไงครับไม่ปฏิบัติสักอย่างหนึ่งกลายเป็นว่ารู้แต่ไม่ปฏิบัติอันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่อันนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายเลยบางคนรู้เข้าใจปฏิบัติแต่พอลงมือปฏิบัติจริงๆก็ไม่เป็นไปตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เราจะต้องพยายามนำพาศาสนาที่สะอาดที่สมบูรณ์ที่สุดทั้งเรียกว่าอะกีดะห์ที่ถูกต้อง แล้วก็การปฏิบัติที่ตามแบบอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ฝากกับพี่น้องเน้นย้ำกับลูกหลานของเราในช่วงต้นเทอมใหม่อย่างนี้ให้ลูกหลานของเราศึกษาเรียนรู้ศาสนานะครับแล้วก็ให้พวกเขานั้นได้ปฏิบัติศาสนาเน้นย้ำครับท่านนบีเน้นบนพื้นฐานเลยของการสร้างความสำเร็จกับลูกหลานโดยการเอาตัวของละหมาดมาเป็นตัวตั้งในการก้าวไปสู่การปฏิบัติอื่นๆอีกเช่นฝึกบวช ถ้ายังไงก็ฝึกในส่วนของเรื่องของความสะบัดอดทนก็พื้นฐานจากการที่เอาละหมาดเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความสำเร็จให้กับลูกหลานของเราจะได้เป็นลูกที่ซอและเมื่อเราจากไปแล้วเขาจะได้ขอดุอาให้กับเราและในวันกิยามะห์เราจะได้เป็นคนที่เห็นตัวเราลูกหลานของเราได้รอดพ้นจากไฟนรกและได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องราวที่เราทุกคนจะต้องพยายามตั้งใจอดทนและขอดุอาอินชาอัลลอฮ์ครับเราจะประสบความสำเร็จทุกคนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์